ครับอันนี้เราก็มานับ ถอยหลังกันแล้วนะครับอ่าตอนนี้อยู่บนสะพาน ภูมิพลนะครับภูมิพลสองนะครับตอนนี้ นับถอยหลังจุดพลุกันบึมบัมบึมบัมไปหมดแล้วไม่รู้จะถ่ายตรงไหนเลยครับ
โอ้ยเขาจุดแล้ว 小明，人家点了，你看到吗？露西点了，看到没？
อืม นู่นครับบรรยากาศ
才才剩两分了，看到没？
เห็นทั่วกรุงเทพเลยนะครับตอนนี้ เริ่มแนวไกลๆก่อนเลยนะครับวันนี้ โอ้โหเหมือนกับเป็น ดอกไม้ แตกกันโป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะครับ
你们要看到那个那个那个ปากน้ำหอหอชมเมือง看到吗？他待会也会放。
โอ้
สวยไหม
ตอนนี้ก็ ยี่สิบสามห้าเก้าแล้วนะครับ เริ่มนับถอยหลังครับนับถอยหลัง
เก้า
โอ้โห มาแล้วครับ ตรงข้างในครับคันนี้ในเมืองกรุงเทพนะครับนี่สวัสดีปีใหม่ โอ้โห ข้างใน บรรยากาศ ผมไม่รู้จะ ไม่รู้จะวาดกล้องไปทางไหนนะครับโอ้โห พลุเหมือนกับ เป็น โอ้โหดอกไม้ไฟนี่แบบ สวยงามจริงๆครับไม่ผิดหวังที่ขึ้นมาดู เยอะแยะมากเที่ยงคืนแล้วครับตอนนี้ โอ้โห นั้นก็สวย สวยงามมากครับ ผมไม่รู้จะ บรรยายบรรยากาศยังไงเลยตอนนี้แบบ โอ้โหทั่วทั่วเมืองเลยครับตอนนี้ ยิ่งในกรุงเทพยิ่งสวยมากครับ ไม่ผิดหวังครับขึ้นมาข้างบน สวยงามครับสวยงาม โอ้ยพลุแบบ ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนแล้วครับ เยอะมากๆครับพลุปีนี้ ทั่วทุกทิศเลยครับ รอบตัวนี่โอ้โห ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวัง ขึ้นมาดูบนสะพานนี้ ตรง พระรามเก้าสวยมากเลย
ใช่พระรามเก้าสวยนะจะเป็นเอเชียทีคอะ
ตรง ได้ นี่ครับสะพานพระรามเก้าสวยมากๆ โอ้ยลูกนี้ ใกล้ๆเลยครับ
นี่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 ไปแล้ว ไปไป ไปไป ไป
ลูกนี้ครับ เพิ่งจะเคยเห็นพลุใกล้ๆตรงนี้เลยครับ สวยงามมาก แมววิ่งตายแล้วแมว แต่สะพานพระรามเก้าสวย
曼谷里比较多，知道没？
สวยมากๆ ไม่ผิดหวังครับขึ้นมาบนนี้ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ ปีหน้าต้องไปพระรามเก้าครับ
อ่าเบิร์ดเบิร์ด
ไม่
นี่อันนั้น
ตัวใหญ่
นี่อันนี้ นี่นี่มาสีแดง นี่นี่สีแดง
แต่ละที่สวยงามมากครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับบนสะพาน <laughs> คนบนสะพานนี่เต็มไปหมดครับ เยอะ
อันที่เนี่ยสวยที่สุด
สุดๆครับ สวยงามมาก ลองตอนนี้ไปทางสมุทรปราการบ้าง